เริ่มต้นรายการวันนี้ไปดูความคืบหน้ากรณีที่เรานำเสนอไปเมื่อวานมีรถเมล์สาย สี่สิบ นะครับที่อยู่ดีๆเบี่ยงแล้วก็พุ่งไปจะไปชนคุณป้าที่กำลังข้ามทางม้าลายล่าสุดนะครับทางกรมการขนส่งทางบกลงดาบแล้วครับสั่งปรับ สามพัน บาทตัดไป สาม สามสิบ คะแนนแล้วก็ให้ไปอบรม สาม ชั่วโมงครับ ต้นเรื่องมาจากคลิปของกล้องหน้ารถคันนี้นะครับที่จะเห็นภาพหน้าหวาดเสียวแบบนี้เรานำเสนอไปเนาะ
อืม ค่ะ เมื่อวานนี้อ่ะ
นะฮะ ครับ
เนี่ยภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็จะเป็นคุณป้าที่กำลังข้ามทางม้าลายนะครับแต่ว่าจะเห็นรถโดยสารประจำทางปรับอากาศสายปอสี่สิบไม่หยุดให้คนข้ามแล้วเกือบจะไปชนมอเตอร์ไซค์ด้านขวา
อืม
ทำให้รถเมล์เนี่ยก็ต้องเบี่ยงมาด้านซ้ายของภาพเกือบจะไปชนรถคันดำแล้วก็คุณป้าที่กำลังจะข้ามทางม้าลายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบ้านแขกถนนอิสรภาพเขตบางกอกใหญ่นะครับล่าสุดล่าสุดกรมการขนส่งทางบกได้เรียกคนขับรถเมล์มาสอบถามแล้วพบว่ามีใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถทุกประเภทชนิดที่สองสิ้นวันอายุก็คือ
ค่ะ
วันสิ้นอายุเนี่ยคือสิบห้ามกราคมปีหกแปดก็คือใบอนุญาตยังมีอายุอยู่ไม่ได้ขาดอะไรแต่อย่างใดแต่ทางคนขับเนี่ยยอมรับว่าวันนั้นไม่ได้หยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางม้าลายจริงๆเพราะว่าขณะนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์ที่หยุดอยู่ด้านหน้าเกรงว่าเดี๋ยวจะไปชนก็เลยหักหลบจนรถเนี่ยเกือบจะไปเฉี่ยวชนคุณป้าที่ข้ามถนน
ค่ะ อืม อืม
กรมการขนส่งทางบกพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดตามพรบขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับประกอบกับมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ฐานขับรถประมาทหวาดเสียวจนอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นก็เลยให้ดำเนินการลงโทษตามหน้าจอนะครับ
ค่ะ
มีทั้งเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สามพัน บาทให้ตัดคะแนนความประพฤติของคนที่ขับรถเมล์สามสิบคะแนนแล้วก็บันทึกประวัติการกระทำความผิดของผู้ขับรถส่งเข้ารับการอบรมการขับรถอย่างมีจิตสำนึกความปลอดภัยสามชั่วโมง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีกครับ
อืม พอมีบทลงโทษแบบนี้ออกมาในระยะเวลาแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นก็ทำให้เห็นนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
ครับต้องซีเรียสกันหน่อยนะเพราะนี่ความปลอดภัยของประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ